สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งที่น่ารักทุกคนค่ะ สัปดาห์นี้นะคะก็กลับมาพบกับคุณครูเหมยค่ะ ในชั่วโมงเรียนงานประดิษฐ์ค่ะครูเหมยก็จะพาเด็กๆนะคะนำวัสดุที่มีอยู่ที่บ้านนะคะ วัสดุเหลือใช้ที่เราไม่ใช้แล้วมาสร้างสรรค์เป็นผลงานประดิษฐ์ค่ะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะครูเหมยก็จะพาเด็กๆนะคะนำวัสดุเหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นดอกไม้ค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ก็ง่าย ๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ
อุปกรณ์ในการทำดอกไม้นะคะ ก็มีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะเด็กๆ ไม้ไอศครีมนะคะ เด็กๆต้องทำความสะอาดแล้วก็ผึ่งให้แห้งก่อนนะคะ อุปกรณ์ชิ้นต่อมาก็จะเป็น ฝาขวดน้ำดื่มนะคะ อุปกรณ์ต่อมาค่ะ เป็นกาวใช้เป็นกาว2หน้านะคะ และก็อุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็คือคัตเตอร์ค่ะ ซึ่งอุปกรณ์นี้เด็กๆต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับอุปกรณ์ที่เด็กๆต้องจัดเตรียมไว้ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆได้อุปกรณ์แล้วเราไปลงมือปฏิบัติกันเลยค่ะ
อุปกรณ์นะคะในการทำงานประดิษฐ์นะคะครูเหมยก็จะมีกระดาษสีนะคะ ขนาด A4 ซึ่งจะแบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็ตัดเป็น2ส่วน ให้เด็กๆพับหน้าหลัง เหมือนที่คุณครูเหมยพับนะคะ พับไปเรื่อยๆเลยค่ะ พับจนถึงสิ้นสุดความยาวของกระดาษของเราเลยนะคะ เมื่อเด็กๆพับเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นรูปทรงแบบนี้รูปร่างแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะพับเขา เข้าหากัน โดยติดเขาด้วยกาวสองหน้า ถ้าเด็กๆไม่มีกาวสองหน้าจะใช้เป็นกาวน้ำหรือกาวลาเท็กซ์ก็ได้ค่ะ ติดให้เข้าหากันแบบนี้นะคะทำให้เหมือนกันทั้งสองแผ่นเลยค่ะ เราก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ ต่อมาคุณเหมยจะพาเด็กๆนะคะ ประกอบในส่วนของกระดาษนะคะ ทั้งสองแผ่นเข้าด้วยกันค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็จะมาประกอบกระดาษเข้ากันกับ ไม้ไอศครีมของเรานะคะคุณเหมยก็จะติดไม้ไอศครีมลงไปในกระดาษแบบนี้ค่ะ เด็กๆก็ใช้กาวยึดเขาให้ติดให้แน่นที่สุดนะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ เมื่อเด็กๆได้แบบนี้แล้วนะคะ รูปทรงของเราก็จะออกมาแบบนี้ ทีนี้เราก็จะมาตกแต่งในส่วนของเกสรดอกไม้โดยใช้ ฝาขวดน้ำพลาสติกนะคะ เจาะรูโดยใช้มีดคัตเตอร์นะคะ เด็กๆขั้นตอนนี้ให้ท่านผู้ปกครองช่วยนะคะ เสียบลงไปในส่วนของไม้ไอศครีมนะคะ ครูเหมยก็มีผลงานที่เสร็จสมบูรณ์มาอวดเด็กๆด้วยค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนการทำงานประดิษฐ์ไม่ยากเกินความสามารถของเด็กๆใช่ไหมคะ เด็กๆคนไหนที่ทำงานประดิษฐ์เรียบร้อยแล้วอย่าลืมส่งอวดคุณครูอวดเพื่อนๆในไลน์กลุ่มของเราด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ครูเหมยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ